ผมขายโลละ สองพันแม่เนี่ยปลาอะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ยกูนี่ทิ้งเบ็ดเลย ตกมาได้ไงวะนั่นน่ะไปแล้ว <laughs> เดินลงน้ำด้วยอ่ะผมให้พี่ฟรีๆก็ได้อ่ะปลาเนี่ยไป <laughs> อ่าโอเคครับผมสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ผมก้อง เอทเทมซี่นะครับผมกับเกม gta v นะและตอนนี้นะฮะเราก็ได้อยู่ใน mod ของไอ้เจ้าตัวไซตามะ <laughs> หลังจากที่ได้ลง mod นี้แล้วนะฮะก็ไม่มี mod พลังของมันนะครับซึ่งพลังของมันนี่ <laughs> ไม่รู้ว่ามันต้องไปโหลดที่ไหนนะครับแล้วผมก็ได้ใส่ mod พลังของมันก็คือ mod ซูเปอร์แมน <laughs> นั่นเองนะครับผมเนี่ยพอที่จะให้มันมีพลังขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นในการต่อยอย่างนี้นะฮะ <laughs> แรงไป เฮ้ยติดคดีเลยโอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะใช้ mod นี้นะฮะในการไปตามล่าเจ้าพวกสัตว์ประหลาดกันนะครับผมผมได้ลง mod mod หนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น mod การโจมตีของไอ้เจ้าพนักงานดับเพลิงนะครับเขาบอกว่าให้กด number เก้านะครับไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไงนะ <laughs> นะฮะโอเคแต่ก่อนที่เราจะกดกันนะครับผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราลองกดไอ้เจ้า number เก้ากันดีกว่านะไม่ใช่เก้าดิมันแปด <laughs> นี่ไงมาแล้วครับผมนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคนะครับผมนะนี่ไงมีพนักงานแบบโอ้โอ้โอ้เร็วเกินไปเร็วเกินไปเร็วอันนั้นไงนะครับผมมาแล้วนะมันถือมันถืออะไรนั่นน่ะ มันถือปืนก้อนเฮ้ยเดี๋ยวโอเคนี่แน่อุ้ยต่อยต้นไม้ได้ด้วยเดี๋ยวกดตัวทีกดตัวทีนี่จับนะเฮ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วมอดนี้เจอไส้เต่า <laughs> พิวไปนู่นเลยเฮ้ยเจอไซตามะไซโอ้โหเจอไซตามะเข้าไปหน่อยแนบโอ้เดี๋ยว ว่าจะจับคนแล้วทำไมมันไปจับจักรยานยกอย่างนั้นวะนั่นน่ะตำรวจเอาเอาจักรยานไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมานี่เลยตำรวจ เอาจักรยานไป <laughs> อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 เฮ้ยทำไมมันยิงตำรวจอ่ะนะครับผมเนี่ยไอ้เจ้าพวกผู้ร้ายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะใส่ชุดนักดับเพลิงนะครับปลอมตัวเข้ามานะครับผมโอ้โหเยอะมากเลยนะครับเต็มแมปเลยนะครับเราต้องช่วยตำรวจนะครับโอ้โหมันถือปืนกลด้วยเราต้องช่วยตำรวจนะครับผมนะในการจับพวกมันนะมันกดนี่เลย <laughs> นี่เลย <laughs> เป็นไงเป็นไงเฮ้ยเอาตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้กดทีนี่จับแหนผมไหนไหนไหนพวกแกอยู่นี่ใช่ไหมเฮ้ยบอกมาหัวหน้าแกอยู่ที่ไหนโอ้เดี๋ยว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 ตำรวจมายิงผมทำไมเนี่ยรู้สึกว่าตำรวจนี่เขาจะใช้ปืนที่แปลกประหลาดมาก <laughs> ดูปืนตำรวจดิโอ้โห ชิบหายเดี๋ยวนี้ตำรวจหันมาใช้ปืนปืนแบบนี้แล้วเหรอปกติเห็นถือแต่ปืนสั้นนะครับผมอันนี้ตำรวจเก๊ปะเนี่ยเฮ้ยเอาโอเคโอ้โหบรรยากาศแถวนี้นี่มันแน่มานั่งตกปลาที่ริมตลิ่งมากเลยพี่ชายคนนี้ครับเขากำลังทำอะไรเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะดูดบุหรี่นะฮะแล้วก็มีพี่สาวตรงนี้อยู่ด้วยนะครับรู้สึกว่า <laughs> อันนี้เดินสะกิดเฉยๆนี่พังเลย เฮ้ยเฮ้ยเจอมอไซค์ว่ะโอเค <laughs> ที่จริงเองวิ่งเอานี่เองน่าจะเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะโอเคขอขึ้นมอเตอร์ไซค์แป๊บมอเตอร์ไซค์ใครไม่รู้แหละอ่าครับผม โอเคโอ้โหกดทีได้ไหม โอ้โอ้ยเดี๋ยว เองทำอะไรโอ้ยตกแบบเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกแบบโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันปาปาไปข้างบนปาไปข้างบนโอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยตกแมปโอเคเออเฮ้ยเอาเดี๋ยว นึกว่าจะขึ้นมาได้แล้วโอ้ย พี่ยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยพี่ งั้นไม่งั้นก็ขอไปด้วยคนโอเคขอยืมมอเตอร์ไซค์แป๊บนะโอเคครับผมนะฮะเราจะลองยกอุ๊ย ใจเย็นเฮ้ยอันนี้ยกเกินไปโอเคครับยกล้อเตรียมพร้อมใส่ต่อมาพร้อมไว้ละ หลบมา โอเคครับเราจะซิ่งแล้วก็กดตัวทีดูนะครับเพราะว่าตัวทีนี้มันเป็นการจับมอเตอร์ไซค์นะครับผมมาแล้ว ปึ๊บ We are the champion ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นมันกระหน่ำมันดีกระหน่ำซัมเมอร์เซลเฮ้ยโอเคนะครับผมเดี๋ยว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 เฮ้ยแป๊บนึงขอไปยืมเจ็ตสกีพี่เขาก่อนเฮ้ยเบรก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 เบาเบาเบารู้สึกว่าจะเห็นเจ็ตสกีอยู่แถวๆนี้นะครับโอเคเฮ้ขอยืมเจ็ตสกีหน่อยเดี๋ยวจะเอาไปฝากนักดับเพลิงบนฝั่งนะครับผมลูกเพ่เฮ้ยลูกเพ่ยืมเจ็ตสกีแป๊บเออปะจับปั๊บปั๊บไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคนมันมาอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะเอาเจ็ตสกีทำไมมันได้คนเนี่ยเฮ้ยเอาใหม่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 ไปไปไปที่อื่นเลยเฮ้ยเจ็ตสกีมาแล้วครับผมเออจะปั๊บปั๊บปั๊บเราต้องเล็งดีๆครับไม่งั้นมันจะไปจับคนนะโอเคค่อยๆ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 อ่ะจะปั๊บปั๊บปั๊บไปกันเลย <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยกูโดดแล้ว มันโดดแล้ววัดโอ้โหล่วงล่วงเออ เฮ้ยโอเค เดี๋ยวผมเอาไปฝากไอ้เจ้าพวกไหนล่ะไปไหนแล้วไอ้พวกนักดับเพลิงนะครับผมนะฮะไอ้เจ้าพวกคนร้ายนะฮะตอนนี้โอ้โหมันยิงมาใหญ่เลยนะครับผมมันแอบอ้างใส่ชุดดับเพลิง มันจริงจัง เยอะเลยโอ้โหมาทำไมตรงนี้เยอะเลยมันจริงจัง มันจริงจังต่อเนื่องมันจริงจังต่อเนื่องนี่แน่นี่แน่ นี่แน่เฮ้ย นี่แน่นี่แน่โอเคเป็นไงล่วงหมดยังล่วงหมดยังเฮ้ย เป็นไงตำรวจมาแล้วครับผมตำรวจมาแล้วนี่ยืมรถอ่ะรถพัง รถคุณตำรวจพังเลยเฮ้ยไปนู่นเลยเออเจอมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์คันโกขอยืมหน่อยแล้ว ยืมมอเตอร์ไซค์หน่อย ยืมแป๊บเขาจะไม่ได้บอกมาไปนู่นเลยเฮ้ย ลองขอตะขบสองกิโลมีตะขบขายเปล่าอยากกินตะขบดู
อืมมึงพังร้านกูสักกูขนาดนี้กูคงจะมีขายให้มึงแหละชิบหาย
เฮ้ย <laughs> มันนี่เลยลุงโอ้ <laughs> ผมขอโทษเดี๋ยวผมชดใช้ให้โอเค วางคุณลุงลงก่อนนะวางไงวะวางคุณลุงวางวางแบบนุ่มนิ่มอ่ะวาง วางแบบนุ่มนิ่มอ่ะวางไงอ่ะ เออนุ่มนิ่มที่สุดแหละอ่ะรถรถหายเขามีอะไรกันเนี่ยนะครับผมมีสนามแข่งเหรอลงชื่อต้องลงชื่อด้วยไหมอันนี้ลงสมัครลงแข่งนะพี่ผมขอสมัครลงแข่งหน่อยได้ไหม <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้าเฮ้ยเหมือนมันจะจับอะไรสักอย่างใต้น้ำได้คุณผู้ชมเฮ้ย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 จับปลาได้ นี่เอ้ยผมจับปลาได้เนี่ยแล้วมันจะวางยังไงอ่ะ มันจะวางปลายังไงเนี่ยโอ้โหได้ปลามาจริงๆด้วยครับคุณผู้ชมเนี่ยผมได้อาชีพใหม่แล้วพี่ไม่ต้องตกปลานะพี่นี่ผมได้มาแล้วพี่ผมขายต่อพี่เลยผมขายโลละสองพันพี่นี่ปลาอะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ยกูนี่ทิ้งเบ็ดเลย ตกมาได้ไงวะนั่นน่ะไปแล้ว <laughs> เดินลงน้ำด้วยอ่ะผมให้พี่ฟรีๆก็ได้อ่ะปลาเนี่ยไป <laughs> ผมไม่คิดตังค์เลยเพลงไปโลละสองพันเนี่ยโอเคแถวนี้จะมีเสียงอึกกระทึกคึกโคมนะฮะผมนะเดี๋ยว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 เราเข้าไปดูนะครับผม <laughs> อันนี้มันอะไรเนี่ยรู้สึกว่าประชาชนต้องการความโอ้โหอะไรหล่นลงมาเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเดี๋ยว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 ขอไปดูใกล้ๆก่อนนะฮะผมนี่ตุ้มตามตุ้มตามอะไรกันวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวมีรถไถด้วยตรงนี้มีรถไถแล้วก็มีโอ้โหที่นี่ไม่เคยมาเฮ้ยเดี๋ยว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 สัตว์ประหลาด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยพวกเราช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหตอนนี้มีหน่วยสวัสด หน่วยสวัสดกำลังไล่ยิงมันอยู่นะครับผมเนี่ยโอเคนะครับเราจะเป็นฮีโร่เราต้องทำคะแนนนะครับเราต้อง <laughs> เราต้องจัดการมันเฮ้ย โอ้โหรถไถ ใจเย็นๆอ้ากระเด็นเฮ้ยมันยกรถไถได้เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนงั้นเอานี่ไปเอานี่ไปยกอื้อไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วเอานี่ไปเออ มันโหดจังวะเฮ้ยมานี่เลยแกอันนี้ไปอันปึ๊บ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 ไว้ โอเคงั้นไม่ไหวก็ต้องเจอ เออโอ้โหเราโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่เจอเจอลำแสงลำแสงพิฆาตไซตามะเองมีลำแสงแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอเคครับมันหายไปไหนละมันหายไปไหนละโอเคมันอยู่นี่นี่เองคือเราต้องจับมันครับเราต้องจับมันเราต้องจับมันให้ได้จะปึ๊บปึ๊บ นี่จับหรือต่อยวะเนี่ยเฮ้ยมันหายไปแล้วครับโอเคเขาบอกให้กดทีนะครับสามารถจับได้ไปลองจับมันสิจะปึ๊บ <laughs> ทำไมจับทีไรแล้วมันขาโอเคน่าจะได้อยู่เปล่านี่มาแล้วมา จับเองได้แล้วเนี่ยเอาเอาหลุดหลุดหลุดเลยหลุดเลยหายไปไหนละ มันหายอ่ะ อ่ะมันหายไปแล้วคุณผู้ชมไหนอ่ะมันกระโดดเพิ่มเพิ่มกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ไหนอ่ะโอเคครับอยู่นู่นเองว้ามันกระโดดมาแล้วโอเคลงจอดก่อนนะครับผมโอ้โหมองมอง มองไม่ทันแน่มองไม่ทัน <laughs> นี่ไงเป็นไงเป็นไงร่วงเรียบร้อยนะครับผมแข่งอะไรกันนะพวกโอ้โหมีมอไซค์ด้วยครับคุณผู้ชมนะฮะนี่มันหนามแข่งมอเตอร์คอร์สชัดๆเลยมองหน้าไหมอ่ะนี่เคยเห็นบ่ทำได้บ่ <laughs> แซ่ทางโอ้โหมีคนปรบมือให้ด้วยไงเป็นไงเป็นไงเจ๋งเปล่าเคยเห็นไหม <laughs> แม่นายนี่สุดยอดมากเลยนะไม่มีใครทำได้นะในโลกนี้นะ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ใช่ละเออเอาเอาโอ้โหโอ้โหมันจะต่อยฮะมันจะต่อยโอ้ยอ่ะยืนให้ต่อยเลยอ่ะอ่ะยืนให้ต่อยเลยอ่ะต่อยต่อยเอส เอส เอ้า เอสโอ้เจ็บมือเฮ้ยมือแทบหักเอส ทำไมรู้สึกว่ามันต่อยมันไม่เข้าวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้ <laughs> กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกู <laughs> เจอแบบนี้ใครจะไปอยู่กันแล้วโอ้โหไปนู่นแล้วครับคุณผู้ชมอ่าโอเคครับผมเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ได้โหลด skin ไอ้เจ้าไซตามะมาเล่นเฉยๆ <laughs> นะครับผมแล้วก็ลง mod นู่นนี่นั่นนะครับก็ถือว่าสนุกใช้ได้คลายเครียดนะฮะแล้วก็ส่วน skin ของมันเนี่ยว่าแต่ทำไมมันมีอะไรติดติดตรงไปหน้าผากบุหรี่ <laughs> บุหรี่มันไปติดตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยสำหรับน้องๆใครที่แวะมาดูนะครับผมเนี่ยก็อย่าไปทำตามชีวิตจริงแล้วกันนะฮะดูสนุกก็พอนะให้ผู้ปกครองแนะนำด้วยนะครับผมนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายจ้า